โชว์ให้ดูหน่อยว่าชัยภูมิมีของหรือเปล่า ฮะ โชว์ให้เด็กมันดู หรือยังไง เอาละ ฝั่งนี้ top roll ทั้งคู่เหมือนกันดูแล้ว หรือยังไงฮึบเรียบร้อยไป เบอร์อะไรเจเบอร์อะไร141ชนะไปครับ
141ครับ
เอาละฝั่งนี้ ยังไง ฮึบ เอาเป็นไงบ้างโอ้ยแว่น โอ้โห
เข้าตา
โอ้เลนหลุดด้วย โอ้โห ถอดแว่นเลยครับอ๋อฮึบ ฝั่งโต๊ะสองก็ step ยังไง step match ทั้งคู่นะครับตอนนี้
ปิดก่อน ห้างเขาจะปิดประตูเนี่ย ห้างเขาจะปิดประตูตรงเนี้ยประมาณ 21:40
ฝั่งพี่ดนกับครูนัดยังไง
ถ้ายังไม่จบเนี่ยเดี๋ยวผมจะแข่งข้างนอก
ดี กลุ่มเดียวก็มาแล้วเฮ้ยจะว่าไงจะว่าไงจะว่าไงจะกดได้ไหม จะว่าไงจะว่าไงเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับผมพี่ดนว่าไงพี่ดนว่าไงพี่ดนว่าไง โอเค มาแล้วครับ
ขอเลขด้วยครับ
อันนี้ 148ชนะไปนะครับ
สายล่างสายล่าง
มาดูฝั่งนี้ โม่จากทีมแขนจักรพรรดิเจอกับเจเส้นจมนะครับ
สายล่าง ถูกไหม
มาดูกันว่ายังไง
โอเค
ยังไง
ครับ
อันนี้สายบนแล้วนะครับ
โต๊ะ2นะครับ146เจอกับ187ครับโต๊ะ2ครับ
โม
146เจอกับ 187ครับ
ฮึบ ฮึบเจว่าไงฮึบเรียบร้อย
146เจอกับ 187
141นะครับ14เอาว่ะ ดังดุกจากเวียดนาม กับ เจเส้นจมจากประเทศไทย187ถูกแล้ว โอเค ยังไงดี ยังไงดี
โต๊ะ2อันไหน
ยังไงดี ต่อ2 140กับ145 145เตรียมตัวครับ
145ครับโต๊ะ2ขึ้นเลยครับ140 145ครับ
ยังไงเนาะยังไงดีเวียดนามหรือไทยครับโอ้โห เรียบร้อยครับ
ติดมื
187ชนะไปครับจากเวียดนาม
อโคตรแน่น
140กับ145ครับ140กับ45อีก30วิเตรียมตัวครับ เอาละ ฝั่งหนึ่งถีบโต๊ะอีกฝั่งหนึ่งถีบหน้าเอ้ยไม่ใช่ยังไงดีมา ได้ไหมได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ referee ครับ
แต่ว่าพอสองคนนี้เขางัดปุ๊บมันก็คนที่ชนะก็ต้องไปเจอกันใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าอีกโต๊ะนึงก็จะว่างก็ให้คู่นี้เขาเจอกันก่อนได้หรือว่าพี่จะรอ ต้องตาม อ๋อตามคิว
ว่าไงใจไหมหมอกดได้ไหมหมอกดได้ไหมหมอยังติดหมอยังติดเจกดมาเจกดมาหมอยังติดหมอยังติดหมอยังติดยังไงหมอได้ไหมหมอไปต่อได้ไหมหมอไปต่อได้ไหมเจบอกได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่จะกดได้อยู่กดไปกดไปกดได้เปล่าเจกดได้หรือเปล่าอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดเดียวกดได้หรือเปล่ายังติดอยู่ยังติดอยู่ไม่รู้ว่าติดอะไรไม่รู้ว่าติดอะไรยังไงดีกดได้หรือเปล่าฮึบ เรียบร้อย140กับ145ขึ้นเวทีครับ153ชนะ
153ชนะครับ